ตอมวิ่งหน่อยนะตอมไม่กลางอ่ะ ตอมวิ่งหน่อย
ไอ้ไอ้เวีย เล่นยืนคู่กันกับไอ้นั่นน่ะ ออโต้อย่าต่ำมากออโต้
ตอมมาขึ้นหน้าดิตอม โอ้ไม่ห้าแล้ว
เล่นก่อนเดียวสิ
เอาเอา ตอมแข็งแรงเหลือตอม
ไม่มีตัวเปลี่ยน ภูมิมา
ตอมเดินไม่ตอม
เอฟ
ภูมิ เงยหน้าก่อนจอนจ่ายอะภูมิเฮ้ย
ไม่ได้เสี่ยงเหรียญ อ้าวเขาเล่นอะไรให้เราใส่อ่ะ ของเขาอ่ะ
เฮ้ยดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อย ไปแป๊ก ไปแป๊กกล้าทำ
เด็กเขาก็เสื้อ
โยกขวา
ไม่เล่นไม่เล่น
ได้แล้ว เล่นเล่น
เร็วเร็วพักไปเร็วไปเร็วไปเร็วไอ้ภูมินี่เลยภูมิเร็ว ปั๊บเร็วปั๊บเร็วปั๊บเร็วปั๊บแรงเลยตอมขึ้นมาดิตอม เฮ้ย
เติมได้ภูมิ เล่นการออกติด ภูมิผมว่าแหละดิวิ่งแซงไปดิ เอาไปทำไมเล่า
ปั๊บไปเร็วปั๊บเร็วเร็วอ่าเร็วภูมินี่เลยภูมิ
คุณออกเร็ว
ภูมิเร็วภูมิพลิกขึ้นมายิงแล้วตอมยิงมั่งตอม ภูมิพลิกเร็วภูมิพลิกไปพลิกหาประตูพลิกหาประตูพลิกหาประตูดิ
ไกลไปเลย
พลิกหาประตูไปไปฉีกหน้าตัวเองทีหลังไปหาไอ้ตอมอีกอะ
ไปเติม ไปเข้าก่อน ยิง
ตอมเอาเร็วตอม
ไปเรียกอีกวิ่งดิ แขนแขนหาพื้นที่แขน
เดินนี่เวีย เดินมาเร็วเดินขึ้นมา เต้เดินมาหาเต้
เรียกเลยแฟงแฟงภูมิเรียกแฟง
เต้ เต้
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เต้
พอภูมิพอหันหน้า
ตอมหน่อยดูประตูหน่อยนะ
กลางกลางไว้กลางกลางไว้ โอมดูตัวโอม ออมสินเก็บ แฟงหาพื้นที่ดิแฟง
เร็วเวียขึ้นไปเวีย เออ
ภูมิวิ่งมาหาบอล โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เวียเร็ว
มาค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา บอลให้เขาไปบอลให้เขาไปค่อยๆเดินมาบอลข้างแนวเร็ว เล่น ดูข้างบนดูข้างบนถอยหลังมาภูมิอ่านแฝงได้แล้ว กล้าให้เออขวา
เร็วเร็วเลี้ยงเข้าไปเร็วไอ้เบียร์เดินไปเอาเร็วทุ่มเร็วทุ่มไปทุ่มเร็วพับพับทุ่มให้ไอ้กู
กล้าเล่นพลิกขึ้นไปข้างบน หายใจลึกๆหายใจลึกๆ
ข้างบน
เล่น
ให้ซ้อมอ่ะซ้อมขึ้นไปใกล้เออเอา เอาเร็วเต้เตะขึ้นบน
ค่อยๆดู
นะเร็วภูมิเร็วภูมิไปเร็วเออไปหน้าประตูไหน
โอม
เดินไป เดินไปหาดูกับพี่เดินไปหาเลย
บอลเรียกบอลคุณ คุณเรียกบอลคุณ
เอาเตะได้แค่นั้นเองเข้าไปเก็บบอลแล้วเลี้ยงไป
คุณเรียกบอลเล่นคุณ
เก็บบอลดิเอ้ยดูบอลดิเอาเร็วเร็วซ้อมแข็งแรงหน่อยซ้อมลอมเลี้ยงบอลไปหน่อยเดี๋ยวห้าอยู่ไหนเออดูประตูดูเพื่อนด้วย ภูมิไปแล้วภูมิ
คุณเรียกบอลเล่นเออ
เร็วซ้อมเดินมาตามนี่เดินตามมาได้แล้วเดินมาที่นี่เดินก็หาบอลดีๆเดินมาหาบอลเวียมองเพื่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่น ภูมิ ภูมิใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ภูมิขยับมา
ใส่รองเท้าให้ดีก่อนใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ภูมิเร็วภูมิขยับมาได้แล้วไปไปแข็งแรงเลี้ยงไปหลบไปหลบก่อนนี่โอ้โหมันไกลไป
คุณอ่านภูมิ
ภูมิ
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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นไม่เป็นไรค่อยๆเล่นไป
มีพื้นที่เลี้ยงเข้าไป ใกล้ๆเลยดิ ปั๊บได้ได้แล้วได้แล้ว เออ โอเคโอเคภูมิ
คุณ
ภูมิ เยี่ยมมากเห็นป่ะลิงในกรอบเห็นป่ะถ้ายิงไกลมันไม่ถึงเห็นป่ะเออ
กล้าเล่นกล้าเล่นภูมิ ใจเย็นๆไม่ต้องตื่นกล้าเล่นไม่เป็นไร
ตอมวิ่งหน่อยหรือเปล่าวิ่งแย่งเขาหน่อยอยู่ใกล้หน่อยวิ่งเข้าไปใกล้หน่อยนึงดู
แบงค์เดินตามบอลด้วยแบงค์
ดูดูอย่าถอยถอยกลับไป
อ่าเดินมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินขึ้นมาไม่เป็นไร
เตะเตะเตะ เตะตั้งที่เส้นเตะตั้งที่เส้น อ่าเตะไกลตั้งบนเส้นอ่า เตะไกล ไอ้ตอมรอเล่นด้วยตอมเอ้ยภูมิภูมิเดินเดินเออลองเล่นด้วย
อ่านอ่านภูมิไม่ต้องต่ำภูมิตรงนั้นมีปูนแล้ว
เออปั๊บเร็วปั๊บ
ภูมิไม่ต้องต่ำ
ปั๊บรอด้วยปั๊บ เออปั๊บรอเข้ามาปั๊บปั๊บแย่ง
ไปเดิน
เตะขึ้นบนเตะขึ้นบนเตะขึ้นบน เตะให้เออตอมรอเล่นตอม
ไอบอล
พอตอมเดินเอออย่าเล่นคนเดียวปั๊บมองเพื่อนด้วยเตะขึ้นมาดิ ปั๊บมองเพื่อนด้วยเออมองเพื่อนดิดูตอมดูไอ้บูมอ่ะเอ้า เอ้ยให้เพื่อนนี่อย่าเลี้ยงคนเดียวปั๊บ ตอมแข็งแรงเร็วเร็วแข็งแรงอย่าไปแข็งแรงเดินเข้าไปเดินไปเดินอยู่
ไม่ได้
มันไกลไปมันไกลไป
มันไกลไปปั๊บมันไกลไปให้ให้ตอมให้ภูมิแล้วก็เลี้ยงไว้ใกล้ก่อน เดินแล้วเร็วเร็วได้แล้วเดินไปเดินไปใครอะ
แย่งสิแย่งเลย
ตอมเดินไปตอมเดินไปใครก็ได้คนหนึ่ง ตอมอย่าหันหลังดิวะตอมอย่ากลัวดิตอมวิ่งเข้าไปหันหน้าเข้าหาดิ เออ เอาได้แล้วเร็วเอาหน้าใกล้ๆเอา
ยิง
ไม่ไรตอมจับบอล มองก่อนลงก่อนเออแล้วพดเล่นเออมองเพื่อนเออยิงได้ยิง ขยับขยับ
ภูมิเอาหน่อยเอาหน่อยไปให้สุด
ปั๊บพลิกอ่ะ ตอมเล่น
แบงค์อดทนไว้แถวนั้นแหละ สกิลเขาบอลเร็ว
ปั๊บเออปั๊บมองเพื่อนด้วยเอาทุ่มทุ่ม อย่าทุ่มฟาวนะอย่าทุ่มฟาวนะอย่ายกขายกอย่ายกขาอย่าเอ เล่น เล่นไปให้ไปตอมพลิกหน่อยตอมยิงไอ้ทำไรตอมแข็งแรงหน่อยตอม ตอมบอลอยู่หน้าตอม ปั๊บเร็วปั๊บเร็วปั๊บเร็ว เอาเวียเวียเอาเร็วภูมิภูมิเลี้ยงเข้าไปปิดตัวเออหลบตัวเออหลบเออเอาเล่นเอาเร็วเวียเร็วเวียเลี้ยงเข้าไปเอออย่าไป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 เออเร็วเล่นนะให้เพื่อนแข็งแรงเอาเร็วตอมขยับหน่อยตอมปั๊บเร็วปั๊บเร็วให้เสียงกัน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 เอาได้แล้วตอมตอมตอมโอ้ยตอมโอ้ยตอมโอ้ย
เดี๋ยวจ่ายเพื่อน
ตอมไม่มีแรงไม่อะไร ตอมกลายเป็น นี่เลย หุ่นก็ดีใจเอง ขาแขนเป็นขาเลย เข้ามาบนตามองมองบอลเลยตอม
ปุ๊บ ปุ๊บ ปัน เล่นทางซ้ายออกบอลนะ
มองเห็นอ่ะเร็วดูตัว
เอาก่อนลูกไปกินน้ำ
อาจารย์ให้โทรศัพท์เครื่อง
เร็ว ไปเล่นทางซ้าย ไม่ต้องรีบใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบใจเย็นๆปัน เล่นง่ายๆช้าๆได้บอลออกบอลได้บอลออกบอลไม่ต้องเลี้ยงนะเล่นง่ายๆธรรมดาธรรมดา เยี่ยมมากแบงค์เยี่ยม
เออมาไปเลยตอม
ปุ๊บ
เร็วเร็วเคลียร์บอลมาเคลียร์เดี๋ยวบอลมาเคลียร์คุยกันใหม่บอลมาเคลียร์ไม่เป็นไร
ดีแล้วดีแล้ว แรงน้อยไปหน่อย
เอาเล่นเร็ว
ไม่เดี๋ยวฝึกน้ำไปเรื่อย
ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยประตูไหนเลี้ยงหาประตูเลี้ยงไปเออภูมิพี่เก็บภูมิประตูอยู่ไหน
ปันกลางพื้นที่ไว้นั่นแหละไปแฟงมา ดีไปปันดันได้ปันดันได้ปันดันได้
ภูมิ บอกภูมิไม่หน้าไม่หันหลังไม่พลิกบอลเลยเลี้ยงประตูเลยอ่ะพลิกบอลกลับหลังทีหลังอย่างเดียวเลยอ่ะ
บอลบอลไม่ ไปไป ไม่เป็นไรปันดีดี
เร็วปั๊บดูปั๊บดูดูอ่ะปุ๊บแล้วปั๊บเร็ว
โอมาโน ไปกล้าเล่นลูกกล้าเล่น
เลี้ยงหาเบียร์เออปั๊บไปหน้า
อ่าไม่เป็นไรโอมไป
เอาเล่นเล่นแต่อยู่เออซ้อมหน้ามองหน้า
เออ
เร็วพลิกบอลพลิกบอลเออเยี่ยมมาก
เอาติดถึงก่อน ถึงก่อนโอมถึงก่อน
บอลไปหน้า ไปหน้าเออเลี้ยงไปหน้าเลี้ยงดิกาไปดิกาเลี้ยงมาหาประตูยิงเข้าไปในกรอบแล้วยิงเออเข้าไปหาเออเลี้ยงเข้าไปเออปั๊บกันไปไปปั๊บจับบอลก่อนแล้วเลี้ยงไปดิจับบอลก่อนเออมองใกล้ๆเออแหละ
บอลนะบอลนะบอลอย่างเดียวลูก
ดูจังหวะมันไปไหมเออเอาเล่นดิเอาเล่นดูยังไงถึงได้นะ
เดินบอลเดินดิอย่าห้ามภูมิ
เร็วอยู่เร็วภูมิบัง บัง
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้ำก่อนนะ
มากินน้ำเร็วกินน้ำเร็วดีแล้วดีแล้วมา
ตอมไอ้สนใจ
แผนหายเหนื่อยเร็ว
บอลจะร้องไห้เลยอ่ะ
ไหวไหม
เล่นบอลนอนถึงนั่นจะร้องไห้
ถ้าหมดยกมือบอกโค้ชเลย ใช่ไหมถ้าเราหมดแล้วอ่ะ โอ้เยี่ยมมากลูกกินน้ำกินน้ำ คุณเห็นไหมบอกบอลใกล้เห็นไหม เปล่าเอาไป เยี่ยมมากเอาสิ แบบนี้แหละเล่นเซฟแบบนี้แหละ ดิวเยี่ยมมากกินน้ำ คนแฟงเยี่ยมมาก มากินน้ำมากินน้ำ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันสถานการณ์ เห็นไหม ไม่ได้ เพื่อนเพื่อนเราสองคนเขาไม่พร้อมไม่พร้อมที่จะ แบกเรา ปัน ผ่อนแรงไม่ต้องลาก
พอบอลมันมาไหนมา
พักก่อนลูกเราลากมาทั้งเกมแล้ว
ยิงเขายิงสนทำอะไรบ้าง พร้อม
ลูกสองใครยิง ไปเดินไปเดินไป
เออ
ผมก็ว่าสองหนึ่ง
เขาบอกผมว่าสองสอง เฮ้ย เฮ้ยน้องเบียร์มาหรือเปล่า
ปันปันปันด้านซ้าย ปันด้านซ้าย
รู้เปล่าลูกเดียวยิงตีคืนว่าจะเข้ารอบ
แบงค์ แบงค์วิ่งตามบอลไปด้วยนะ
เร็วซ้อมเร็วเออซ้อมเล่นเดินเดิน
เดิน ค่อยเดินมา ค่อยเดินมา
เดินเข้าหาเลย
ค่อยเดินภูมิค่อยเดิน
บังหน้าเขาบังหน้าแย่งเขาคืนมาเออเล่นคืนแย่งเขาคนเดียวเองเดินใครอยู่ใกล้เดินเข้าไปเลยเออตอมเยี่ยมมากตอมอย่างนั้นแหละเออ
ดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินปันปัน
แข็งแรง อ่าอย่าพูดดิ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 บังหน้าเฉยบังหน้าเฉย แข็งแรงหน่อยเร็วชุกุลเร็ว
ภูมิเดินเข้าไปข้างในภูมิ
เฮ้ย คุณไปดึงเขาทำไมอ่ะ
ไหนเปล่า
คุณคุณบังหน้าเขาดิอย่าไปอย่าไปเข้าหลังเขาดิ
เล่น
เอาตั้งกำแพงไงตั้งกำแพงสามคนไปไปเดินขึ้นไปอีกเดินขึ้นไปอีก
ภูมิขึ้นไปภูมิถอยมาภูมิถอยมา โอมเข้าไปโอม
เดินขึ้นไปอีก หน้าตรงกรรมการเร็วตรงกรรมการเร็วเดินขึ้นไปสามคน
พอปันพอ ออมสินดูปันด้วยออมสิน
เออขอเปล่าดันออกไปออกไปทางขวาหน่อยเปล่า
ถ้าเห็นแล้วเอาเลย ปันเดินเข้าไปอีกปันเดินเข้าไปอีก
ออกไปทางขวาหน่อยเปล่าอย่าลบ เออเร็วเดินเดิน
โอมดูบอลดิ
เออเดินเข้าไปเลยเดินมาเดินมาเดินขึ้นมาเออเร็วเดินขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวสามคนน่ะกองกันหมดเลยสามคนน่ะไอ
ให้เลย ดีออมสิน
ไอโชกุนเดินเข้าไปหน่อยดิโชกุน
ปัน
เอาตัว
ดันเข้าไป ดันเข้าไป
เด็กสามคนลงไปมันยืนหลังไม่เป็น
โอมถอยมาโอม
เร็วโชกุนเร็วโชกุน แย่งให้ได้ ไปไปเดี๋ยวผมไม่ได้เลี้ยงที่นี่ผมเออเอาเอาเองเอาเอง
โอมถึงโอมโอมถึง โอมถึงโอม ดีมากภูมิจิ้มไปจิ้มไป
เลี้ยงบอลไปไหนปั๊บไปไหน
ทีเดียวคุณ นั่นแหละ ไปภูมิตัดไปก่อนตัดไปก่อนตัดไปก่อน ตัดไปก่อนภูมิ
เลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปเออให้ใครวะผม
ไปข้างบน แบงค์แบงค์หาพื้นที่เร็วให้ภูมิออกบอล
ภูมิ พื้นที่เขามีตัวประกบไหมทำไมไม่เล่นก่อนนะ
ให้ไปเลยลูกให้ไปเลย ดีมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แล้วเยี่ยมมากภูมิ
ดูไหม เอายิงไหม
ภูมิ
เมื่อกี้มีพื้นที่ทำไมไม่เลี้ยงมาก่อนภูมิเขามีตัวประกบอยู่อะ
เดินมา นั่นแหละ พอไม่ต่ำลูกเดินมาหายใจลึกๆหายใจลึกๆเยี่ยมมากโอม ดูบอลดูบอลดูบอล ปันถึงโอมให้บอลออกไปเร็ว
ระวังลูกระวังระวัง
ปันถึง โอม เยี่ยมคุณไม่เป็นไรแฟงไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เจ๊มองเจ๊มองเลี้ยงมาก่อนมองเพื่อนก่อนเออเลี้ยงเออเลี้ยงมาเจ๊ยาวๆภูมิขยับหน่อยดิภูมิพร้อมเล่นหน่อยดิภูมิ
ค่อยๆเดิน
ปั๊บเยี่ยมมากปั๊บดีแล้วเออเออ ภูมิเห็นป้าทีปั๊บยังขยับเยอะฝ่าอยู่ใหญ่นะ
คุณกับทางหน้าเดี๋ยวคุณแบงค์ให้ ให้ให้คุณก็ได้คุณก็ได้
ไม่ต้องต่ำไม่มีตัวไม่ต้องต่ำเอ
คุณ
ให้เพื่อนข้างหลังประกบเดินขึ้นหาเลย
เซตออมสินเลยเซตออมสินเลย เซตกันไปคุณภูมิภูมิอยู่เพิ่งหนี
เร็วทีเดียวเดินขึ้นหาเลย
ไป
เดี๋ยวก็ได้นะเขาเตะใหญ่เขาเตะเดินได้จับบอลเออ
ไม่เป็นไรไกลไปแบงค์เดินมาก่อน
ทำได้ภูมิอย่ากลัวบอลดิภูมิเอาบอลลงก่อนดิ
ภูมิ เดินได้แล้วภูมิเข้าหาบอลเข้าหาบอล
ปั๊บเลี้ยงไปเลี้ยงปั๊บเลี้ยงมองก่อนมองเพื่อนเออมองเพื่อนเออเอามองเพื่อนนี่ปั๊บ
เดียมากไม่เป็นไร เดินนะ เอาส่งเลยมาหาตัวประกบ
เดิน ภูมิไปภูมิอย่ายกแขนอย่ายกขานะ
หาตัวประกบ เร็ว โอมโอม
เอาเร็วเอาภูมิจับบอลแล้วพี่ภูมิจับบอลก่อนภูมิไม่ได้เปรียบหน่อยภูมิแข็งแรงหน่อยดิภูมิ
นั่นใครบอกว่ามันหมดแรง
ได้
เดี๋ยวดูดิ
ภูมิจับบอลให้ให้ได้ก่อนให้อยู่กับตัวแล้วให้ได้เปรียบหน่อยได้ไหม ปั๊บไปที่ว่างอยู่ไหนไปเร็วไป
โอมถึงบอลโอม โอเคภูมินั่นแหละกลับฝั่งนี้
เฮ้ยช่วยปั๊บหน่อยเฮ้ยไปซ้อมขยับช่วยหน่อย
คิว เอาเปล่า
ข้างบนเร็วเลี้ยงมือบน เลี้ยงมือบนโชกุนขยับหน่อย
วิ่งได้
ตอมเร็วเออ ไปเร็ว
ถ้าทำได้มั่นใจวิ่ง
ปั๊บไปคนเดียวเลยปั๊บไปเลี้ยงไปมองตู้เร็ว
โอมถึงบอลโอมถึง เออ กองเต้
ภูมิเข้าช่วยเลยภูมิภูมิเข้าไปรับบอลภูมิเข้ารับบอล
อยู่รอแป๊บนึงนะลูกนะ โอมมันกำลังได้ ภูมิกำลังได้แป๊บนึง
เด็กมันขยับไม่ตรงอ่ะเราไม่รู้ทำไง ก็ภูมิมันก็ไม่กล้าเล่นยืมขาไปไม่ ของเขาวิ่งเขาแท็กเราแต่ของเราไม่แท็กเขา
มันเปลี่ยนตัวมันอะไรมันเองทุกอย่างเลยนะ ไม่ไม่มันเปลี่ยนตัวประตูมันเปลี่ยนคนนั้นคนนี้ตัวเองนะ
ได้แล้วจะโดดทำไมอ่ะปั๊บ ปั๊บปั๊บจะโดดทำไมไม่ยืนไปบังอะไรกระโดดเขาก็เลี้ยงหลบฟรีทำไมอะกลัวทำไมอ่ะ เนี่ยเต้ยังบังเลยเต้ยังกลัวเออ
กองหลังกองหลังมาคนหนึ่ง
โชกุนบังเออไม่ได้ไม่ได้เร็ว
ออโต้ออโต้เอาไปเปลี่ยนออโต้ มาเปลี่ยน ออโต้มา
เอาเร็ว
แบ็คซ้ายแบ็คซ้าย แล้วก็ใครอ่ะไม่ลงตู้ไอ้ปาวานมา ปาวาน
เล่นให้แข็งแรงหน่อยภูมิเดินมาอย่างนั้นแหละเล่นแข็งแรงหน่อยเร็ว
มันง้าง มันง้างอยู่หน้าปากซอยไง เอาเดินเดินเข้าไปใกล้ๆข้างในเลยข้างในเลย
เร็วๆประกบคนละตัวเดินมาเออ
ข้างในเลย ปัดถึงว่า
เออดู โชกุนเร็วมองบนเออโชกุนมองเพื่อนก่อนดิเตะบอลน่ะ ไปแล้วภูมิเร็วภูมิไปเออเร็วตอมเลี้ยงไว้ตอมที่ว่างอ่ะมาดิ เอา ตอมกล้าเล่นนี่ตอมมองข้างบนมีใครไหนนะเตะมาเห็นไหม
เอ๊ะเออโต้งเอาประมาณเปลี่ยนกูเล่นหน้าไปมันเหลือกี่นาทีแล้วโต้ง
จากใจจริง
กูกูกูเปลี่ยนกูเปลี่ยนเต้
ๆไม่ได้เปิดสวิตช์
ตอมจับบอลกล้าเล่นหน่อยดิตอม เออ
ครับ
เปลี่ยนเล่นหน้าเล่นหน้า
เลยครับเล่นเลยไปแหกพี่แบงค์อ่ะขึ้นไปเลย
เดินหาดิเดินหาดิเออไปเร็วเลี้ยงบอลไปเออเอา
เยี่ยมมาก
ทุ่มเร็วทุ่ม
เปลี่ยนก่อนเร็วปุ๊บ
เร็วขยับเดินไปปั๊บขยับเร็วเร็วเร็วขยับเร็ว
ไปเร็ววิ่ง
เล่นเร็วประวันได้กล้าเล่น
ไล่บอลเลย
กล้าเล่นเลี้ยงไป
ไล่บอลเลยสกิลไล่เร็วไล่เร็ว
เร็ว
ได้แล้วปันหาปันที่ว่างเร็ว
มองประตูมองเพื่อนมองประตูมองเพื่อนคิดเร็วคิดเร็วคิดเร็วเดินไปหา
แบงค์
เดี๋ยวเออ
เขาหา
ปั๊บเร็ว
เขาหาบอลเขาหาบอล
ปั๊บพิชา
ใจเย็นใจเย็นสกิลใจเย็นสกิล เอาใหม่ลูกไม่เป็นไร ไปปันไป
ปั๊บปั๊บปั๊บ มองเร็ว เร็ว เส้นตั้งเล่นบนเส้นด้วยบนเส้น แบบนเส้นเออตั้ง
เตะไปที่สามลูกเตะไปเลย
เออเตะไปเตะไป
เตะเพื่อนทำไมกูทำไมเรา
เร็วเร็วแข็งแรงเร็วเดินปั๊บเดินเอเดินมาหาดิโชกุนเดินมาหาเลย มาเดินมาหาเคาน์เตอร์เร็วเคาน์เตอร์เออเคาน์เตอร์เร็วปั๊บเลี้ยงมองเพื่อนมองตอม
คิวเข้าหาบอล
ตอมเดินนี่ตอมตอมขยับตอมขยับตอมขยับ
ถึง
ระวัง
โอมตับไปก่อนสกิลตับไปก่อนบวกไม่ใช่บวกเล่นบอลนะ
ได้ระวัง
เข้าบอลเข้าบอลสกิลอย่ายืนดูเข้าไปซ้อนเร็ว ปันเข้าหาบอลอย่าดู
บอลเร็วตอมเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้ว ดันขึ้นมาหน่อยตับไป แบงค์หาที่ว่างตับไปแล้วเอาติดวางได้ปังขยับ โอ้ต่ำนิดนึงต่ำนิดนึง แบงค์หาที่ว่างเอาติดที่ว่างเลย ปัน ปั้น หาบอลโอม ดีปัดเข้าหาบอลหน่อยเร็ว บนถึงทีเดียว
ตอมแข็งแรงหน่อยตอม
โอม
ไปปั๊บ
โอมตามหน่อยโอมโอม แบงค์กัดฟันหน่อย เดินหน่อยโอม
ดูได้ดูบอล
โอม แบงค์กัดฟันหน่อยกัดฟันหน่อย เล่นดิ ดูเนี่ยโกว่างเนี่ย โอมไหวไหม โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง ลุกตายก่อนลูก เดิน ได้ได้เราได้ ภูมิไปเล่นตรงกลาง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปไปไป
ไปเร็วเร็วดีโค้ชด้วยเร็วไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วทุกคนดีแล้วอ่าดีแล้วเร็วไม่เอาใหม่ใหม่ <coughs> ดีแล้วไม่เป็นไรไม่ดีแล้ว <coughs> ดีแล้วเยี่ยมแล้วอ่าเร็วดีแล้วเร็วภูมิใหม่ใหม่เดี๋ยวก็ใหม่ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวภูมิ
ผู้บอลแถวตรง ทำความเคารพ